โอ้ช้าเอ้ย พายุกระหน่ำกล้วยหักไปละ เดี๋ยวข้าจะมาตัดแต่งให้ โอ้เป้ไปละ ค้ำไว้ กล้วยล้างไว้ค้ำไว้ถึงจะได้กิน ไม่ล้างไม่ค้ำนี่ อดได้กิน ปลูกกล้วยต้องล้างต้องค้ำ ขืนไม่ค้ำไม่ล้างอดได้กิน ตอนนี้น่าจะเที่ยงหน่อยๆ เที่ยงไปหาบ่าย โอ้มาดูต้นมะกรูด ติดไหมนี่ อืมติดอยู่ ติดแล้ว จืนละ ติดละติดละ จืนละ ปลูกใหม่อยู่ มันก็ตั้งต้นตั้งหลัก แตกกิ่งแตกก้านสาขา แตกช่อแล้วนี่ สัญลักษณ์ สดชื่น แตกกิ่งแล้ว เฮรอดรอด รอดแน่นอน ให้เป็นมะกรูดเชื้อพันธุ์ดีแน่นอน คุณลุงคุณป้าเอ้ยเจ้าชาเอ้ยดูแล ไว้ให้พ่อเอานะเว้ย ใครมาทำลายมันยักคอมันเลยเลยข้าสั่ง ทำไมเป็นคนเองก็ดูแลให้ข้านะ เป็นผีก็ต้องดูแลให้ข้านะมึง ห้ามใครมาทำลายมันนะ เนี่ยทั้งต้นหมอกต้นไม้ที่พ่อเอามึง ให้มึงปลูกให้มึงดูแล แล้วก็ปลูก ไว้ให้ได้กินนี่ ห้ามใครมาตัดทำลายเป็นเด็ดขาด ต้นไม้เราปลูกไว้ต้องได้กิน เห็นไหม มันแตกยอดแตกยอดอ่อนออกมาเลยไหม อ๋อเห็นไหม เจริญงอกงาม เดี๋ยวเอาเชือกมาล้างไว้ดีๆก่อน อืม อืม ประคองไว้ประคองไว้ อืมโอเค ได้กินแน่นอนอะโวคาโดกับมะทันหลวง โอ้ลูกบัตตันนี่เท่า ไข่ไก่เลยนะ ใช่ลูกเล็กๆนะ เอามาจากปังกืดปังแฟนนู่นนะ ไม่ใช่ ซื้อก้ามาเนี่ย พอจะได้ ต้นมาปลูก เอ้ โอ้ยน้ำ เดี๋ยวน้ำมาตวงไว้นี่ อ่ะรถจะได้ฉ่ำไปด้วยกัน เพิ่ม ความชุ่มฉ่ำ สองเท่า อืม อ่ามาลองไว้นี่ก็ได้ประโยชน์ สมัยเจ้าทีชามัน ให้มันลดน้ำให้ ไปสู่สวรรค์ละ ไม่มาลดให้ละ เราก็ลดเอง อ่าโอเคโอ้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ จะไปไปละ เฮ้